โอเคครับผมวันนี้นะฮะเราก็มาพบกับ Nueng InDy กันอีกแล้วนะครับผมเป็น EP แรกเลยนะผมซิงแรกของ Nueng InDy นะครับ EP นี้นะผมเป็น EP ที่ 1 เลยนะครับเดี๋ยวเราจะมารีวิวนะครับผมก๋วยเตี๋ยวเรือนะครับนี่ผมได้ สั่งมานะครับนี่
Okay.
ก็จะเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือนะครับสูตรกึ่งสำเร็จรูปนะครับผมนี่ก็จะเป็นสูตรลับเฉพาะนะครับก็จะมีทั้งเส้นบะหมี่แล้วก็เส้นเล็กนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาทำกันเลยนะผมหิวแล้วนะครับใครที่ดูคลิปตอนดึกนะครับผมบอกเลยว่า หิวแน่นอนนะครับผม ห่อหนึ่งนะครับผมจะประมาณ35 บาทนะครับนี่ตัวนี้นะครับ ในซองนะครับก็จะมีพวกน้ำซอสเครื่องเทศนะครับผมแล้วก็พริกน้ำปรุงนะครับผมกะทิผงกระเทียมเจียวนะครับนี่มาแกะเลย นี่นะครับ
Okay.
ก็จะมีเส้นนะครับด้วย ผมบอกเลยว่าคุ้มนะครับผมใครที่ซื้อนะครับ หมดแล้วนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาต้มน้ำกันเลยดีกว่านะครับนี่ผมมีเบคอนด้วยนะครับผมเพิ่มนะครับแล้วก็มีไส้กรอกนะครับ นี่ ซื้อมานะครับ แล้วก็มีผักนะครับนิดๆหน่อยๆนะผักบุ้งแล้วก็ โหระพานะครับซื้อมานิดนึงนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยผมต้องต้มน้ำก่อนเนาะ ใส่น้ำก่อน น้ำก็แล้วแต่เราเลยนะครับ
Okay.
เราจะมาทำก๋วยเตี๋ยวกันนะฮะเดี๋ยวเราตั้งเป็น นะต้องตั้งเป็นต้มเลยเนาะ เดี๋ยวเรารอน้ำสักครู่หนึ่งนะครับผมบอกเลยว่า ผมเองก็ไม่เคยทำนะครับผมก๋วยเตี๋ยวนะครับแต่ว่าอันนี้โชคดีครับผมเราไปเจอก็จะเป็นพวกก๋วยเตี๋ยวสำเร็จรูปนะผมเผื่อใครทำก๋วยเตี๋ยวไม่เป็นนะครับก็ซื้อแล้วก็มาทำได้เลยนะฮะ ง่ายครับเหมือนทำคล้ายๆมาม่านะฮะเดี๋ยวเรามาดูกัน มันต้องใส่อะไรก่อนอ่ะ ผมคิดว่าน่าจะใส่เส้นเนาะ นี่ฮะใส่เส้นไปเลยนะครับผม
Okay.
ปั๊บเข้าไปนะฮะต้มเข้าไปเลยนะครับ ผมบอกเลยว่าใส่ทุกอย่างนะฮะ เราชอบอันไหนเราใส่อันนั้นไปเลยนะครับ นี่เบคอนนะครับ โคตรเยอะผมบอกเลยว่าโคตรเยอะ ผมปิดก่อนแล้วก็เอาเส้นออกก่อนดีกว่านะครับ
Okay.
แล้วก็เดี๋ยวเรามาทำน้ำกัน อุ้ยเส้นน่ากินน่ะ ผมตักเส้นก่อนแล้วกัน โอ้เส้น โอเคผมได้ช้อนส้อมละ ดูฮะ นี่ ปั๊บ เหนียวหนึบเหนียวหนึบครับ มาต่อไปเดี๋ยวเราก็มาทำพวก น้ำปรุงนะครับผมก็จะใส่พวกเบคอนอะไรลงไปนะครับ
Okay.
เราชอบเท่าไหร่เราใส่ไปได้เลยนะครับผมฉีกแล้วกันเนาะมันเอาออกมายากฮะ พุดๆเลยฮะ เราใส่เท่าไหร่เราใส่ได้เลยนะครับผม ไปใส่ผักสักหน่อยนึงนะครับ ผักลงไปเลยนะฮะ ปั๊บเข้าไปนะฮะ แล้วก็ใส่เครื่องปรุงลงไปนะครับผม ปั๊บ ผมว่ามันต้องอร่อยแน่นอนนะครับผมเพราะมันสำเร็จรูปมาแล้วนะครับ ใส่ให้หมดนะครับ ใส่ลูกชิ้นหน่อยนะครับผมปึ๊บเข้าไป น้ำหอมนะเว้ยเนี่ย นี่ พอละ ใส่ลงไปเลยนะครับ หนึ่งถ้วยพอดีนะกะน้ำได้ถูกเป๊ะเลยนะ เดี๋ยวเราใส่นิดหน่อยนึง นี่ฮะเสร็จแล้วนะครับผมตาแดง นี่ฮะน่ากินไหมครับผม เดี๋ยวเราไปกินยั่วๆกันดีกว่านะครับผมไป โอเคครับผมเดี๋ยวเราก็มากินกันเลยนะครับผมในคลิปนี้นะผมแจ้งเลยนะครับใครดูตอนดึกนะหิวแน่นอนนะครับผมกับก๋วยเตี๋ยวเรือนะผมกึ่งสำเร็จรูปนะครับกับตัวนี้นะครับใครที่อยากจะกินหรืออยากจะสั่งซื้อนะผมเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์นะครับตัวแทนไว้ให้ด้านล่างนะผมบอกเลยว่าตัวแทนนะครับสาวสวยแน่นอนนะครับผมเดี๋ยวผมจะขึ้นให้ตรงนี้แล้วกันนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวลิงก์ด้านล่างด้วยนะครับเผื่อใครที่สนใจอยากจะสั่งซื้อไปกินนะครับผม
Okay.
เดี๋ยวเรามากินกันเลยมาชิมกันเลยนะครับว่าจะอร่อยแค่ไหนนะครับผมมา โอ้โหดูฮะ นี่ คนทำไม่เป็นก็ทำกินเองได้นะฮะไม่ยากทำง่ายนะครับ
Okay.
มันมีระดับความเผ็ด3ระดับนะฮะใส่นิดนึงนะผมมันก็จะมีเป็นเผ็ดแบบอนุบาลนะครับผมใส่ครึ่งซองนะครับก็จะเป็นเผ็ดประถมนะครับผมถ้าใส่หมดซองก็จะเป็นเผ็ดแบบมหาลัยนะครับผมแต่ว่าที่ผมใส่นี่ผมใส่หมดซองเลยนะฮะก็เป็นเผ็ดมหาลัยแล้วกันนะฮะ <laughs> น้ำอร่อยนะ ผมบอกเลยว่าน้ำอร่อย ส่วนเส้นนะผมต้มนานเกินนะ แข็งหน่อยแต่ก็กินได้นะครับผม อร่อยแน่นอนนะฮะ เบคอนหน่อย เดี๋ยวเรามากินเส้นกันนะฮะ ก๋วยเตี๋ยวนะเส้นนุ่มนะผมว่าเนี่ยนี่ ดูฮะ นี่ฮะ อร่อยนะผมว่า อย่าลืมสั่งซื้อกันเยอะๆนะผมบอกเลยนะฮะนี่ ผมให้ดูเลยก็จะมีอยู่2ซองนะครับ2แบบนะครับก็จะมีทั้งเส้นเล็กนะครับผมแล้วก็จะเป็นเส้นบะหมี่นะครับนี่ก็ซองละ35 บาทนะครับผมใครที่อยากจะสั่งซื้อนะครับเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับผมแล้วก็ตัวแทนนะครับตรงนี้นะครับผม ก็เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมจะแปะไว้ให้แล้วกันนะครับผมบอกเลยว่าสวยจริงๆนะครับ นี่ก็เดี๋ยวผมขอตัวไปกินก๋วยเตี๋ยวก่อนนะครับผมก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะผมกด Subscribe กันด้วยนะฮะอยากให้ผมรีวิวอะไรนะผมก็คอมเมนต์มานะอันนี้ก็จะเป็น EP แรกนะผมเปิดซิงของ Nueng InDy นะผม EP 1นะครับผม EP ต่อไปจะเปิดซิงอะไรนะผมก็ติดตามชมกันนะครับสำหรับวันนี้ผม Nueng InDy ก็ขอตัวลาไปก่อนครับไว้เจอคลิปหน้านะผมสวัสดีครับบ๊ายบายครับ